สวัสดีครับครอบครัวฟุตบอลไทยที่รักทุกท่าน เมื่อคืนนี้นะครับ ทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบสาม ของเรา พ่ายแพ้ไป สามประตูต่อหนึ่งนะครับให้กับทีมชาติโครเอเชีย ทีมจากยุโรปตะวันออก นะครับได้หลายคนก็คงสงสัยนะครับ บางคนนะครับอาจจะไม่รู้จักทีมชาติโครเอเชียผมขอเสริมนิดนึงนะครับในคลิปนี้ว่า ผมรู้สึกดีใจและตื่นที่ทีมชาติไทยเราได้มีโอกาส พบกับทีมจากยุโรปตะวันออกที่แข็งแกร่งมากอย่างโครเอเชียนะ ซึ่งโครเอเชียเนี่ย นะครับ มีสถานะที่ค่อนข้างจะดีนะในระดับฟุตบอลโลกนะครับเคยไปฟุตบอลโลกมาแล้วหลายครั้ง และในอดีตนะครับปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด เนี่ย เขาได้อันดับสามของการชิงแชมป์โลกนะครับในฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายเนี่ย โครเอเชียได้อันดับสามครับ แล้วก็ตอนนั้นนะผมเชียร์โครเอเชียนะผมชอบโครเอเชียมาก พูดง่ายๆผมชอบเลยแหละผมเชียร์เลยแหละปีนั้นนะครับ โดยมี ยอดนักเตะอย่างดาวอร์ซูเคอร์นะครับ เป็นหัวหอกและดาวอร์ซูเคอร์เนี่ยสามารถคว้านะครับ ตำแหน่งดาวซัลโวประจำฟุตบอลโลกปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด นะครับ แล้วก็ยังมีชวนิเมียโบบันนะอีกคนหนึ่งที่ผมชอบมากของโครเอเชีย ดังนั้นนะครับการที่เราพ่ายแพ้นะ ให้กับทีมระดับโลก สามประตูต่อหนึ่งเมื่อคืนนี้เนี่ย ผมถือว่ายอดเยี่ยมมาก นะครับ ทีมอย่าง โครเอเชียเนี่ย ไม่ได้ด้อย หรือว่าน้อยหน้ากว่าทีมอย่างยูเครนหรือรัสเซียเลย นะครับเพื่อๆจะเหนือกว่าด้วยซ้ำไปนะ อยู่ประมาณ ทีมชาติสาธารณรัฐเช็กนะครับเช็กโกสโลวาเกียถ้าเป็นในอดีตนะ ทีมเหล่านี้คือทีมชั้นยอดของโลกครับ เจอกับฝรั่งเศสเจอกับอังกฤษเนี่ยก็ไม่รู้ใครจะกินใครเลยครับถ้าเจอโครเอเชียเนี่ย และกล้าพันธุ์ของเขานักเตะในรุ่นเมื่อคืนเราเจอกับรุ่น ยู ยี่สิบเอ็ด ของเขานะครับ ก็ถือว่ารูปร่างเขายัง ตัวสูงใหญ่กว่าเรานะเขา เขาอายุน้อยกว่าเราปีสองปีนะที่เจอกับเราเมื่อคืนนี้ แต่เขาก็ยังรูปร่างสูงใหญ่กว่าเรา พูดถึงเรื่องฟุตบอลนี่นะครับ ถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่ารุ่นที่ผมชอบจริงๆนะ รุ่นในอดีตจริงๆเนี่ยตั้งแต่ โรเบโต บักโจนะครับคริสเตียนวีเอรีฟังโกบาเรซี่แบโกมี่นะครับฟาบิโอคานาวาโลนะ โรเจอร์มิล่านะใครจำได้บ้างของแคเมรูน ฟานเบคเคนบาวนะครับผมก็ทันนะผมได้ดูด้วยมาซิอาสซัมเมอร์โรธามาเทอุส นักเตะระดับโลกเหล่านี้นะที่ เราได้เห็นนะในฟุตบอลโลกในแต่ละปีแต่ละปี นี่คือเสน่ห์ของฟุตบอลครับของโลกใบนี้เลย นะครับต้องต้องกราบเรียนท่านผู้ฟังที่เคารพนะครับว่านี่คือเสน่ห์ของฟุตบอล และก็น้องๆหรือว่าลูกๆนะครับที่มีอายุน้อยที่อาจจะยังไม่เห็นฟุตบอลในในรุ่นเก่าของจริงอ่ะ จะจะอาจจะไม่เข้าใจ เมื่อก่อนว่าฟุตบอลไม่ไม่มีการโอนตัวลูกเสี้ยวลูกอะไรแบบบ้าๆบอๆเหมือนทุกวันนี้นะ เขาเล่นด้วยเกียรติภูมิของการเล่นให้กับทีมชาติจริงๆแล้วเขาเล่นอย่างมีศักดิ์ศรีนักเตะที่ผมเอ่ยนามมาเนี่ยล้วนแล้วแต่ติดตาตึงใจแฟนบอลมานับ สี่สิบห้าสิบ ปีทั้งนั้นครับ สามสิบ ปี ยี่สิบ ปีอย่างน้อยนะ และดาวอร์ซูเคอร์ก็คือหนึ่งในนั้นครับซูเปอร์สตาร์หนึ่งในนั้นเลยที่ที่อยู่ในใจผมมาตลอดนะ โรเจอร์มิล่าอย่างนี้ฮะใครจำไม่ได้ครับแคเมรูนปีนั้นนะ นะครับมาเทียสซัมเมอร์ โรธาเมเทอุส คานาวโลนะ ของอิตาลีเนี่ย ฟังโกบาเลซี่อย่างเงี้ยครับ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งดังสุดสุดเลยคือโรเบโตบักโจนะในช่วงนั้นนะแล้วมีนักเตะสามทหารเสือรุดกุลิต นะครับแฟนบัตเทน เยอะแยะครับนี่คือเสน่ห์ของฟุตบอลบนโลกใบนี้ ซึ่งทำไมหรือช่องบคินไม่ชอบการโอนตัวไม่ชอบการใช้ลูกเสี้ยวและการรวมทีม แบบทีมชาติอินโดนีเซียที่ชนะไปเมื่อคืนเนี่ยเพราะเสน่ห์เหล่านี้มันจะโดนทำลายไปครับ ทำลายในแง่มุมไหนเดี๋ยวผมมีเวลาผมจะเล่าให้ฟังนะ คลิปนี้ผมอยากจะกราบเรียนทุกฟังให้ทราบแค่ว่านะครับว่าเมื่อคืนนี้เนี่ย น้องๆยูยี่สิบสามของเราเจอกับทีมอะไรอ่ะ ไม่ใช่ทีมยุโรปธรรมดา แบบพื้นๆนะครับผมจะบอกให้โครเอเชียเนี่ย ได้ที่สามของฟุตบอลโลกมาแล้วนะครับ แล้วมีนักเตะชั้นเยี่ยม ในอดีตนะอย่าง โบบันนะฮะอย่างซูเคอร์อย่างเงี้ยฮะ นี่คือนักเตะในดวงใจผมนะครับในอดีตที่ผมดูฟุตบอลมาเนี่ย ซึ่งฟุตบอลในอดีตไม่เหมือนฟุตบอลทุกวันนี้ แต่ถามว่าเทคนิคฟุตบอลทุกวันนี้ดีไหมเป็นรูปแบบใหม่ถูกต้องไหมถูกต้องครับดีแล้วผมชอบ และผมสามารถจะเข้าใจนะ ใน ดี เอ็น เอ สายเลือดของฟุตบอลในอดีตจนมาถึงปัจจุบันแล้วก็ผมเข้าใจเด็กรุ่นใหม่ด้วย เข้าใจนะครับสำหรับเจเนอเรชันใหม่ว่าชอบบอลยังไง และผมก็พอจะเข้าใจว่าจะทำไงเราจะสามารถไปสู่จุดระดับสูงสุดได้พอจะพอจะมองเห็นนะ ด้วยการเรียนรู้จากทางระบบ Japan Way นี่แหละครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับเมื่อคืนนี้เนี่ยทีม ยู ยี่สิบสาม ของเราเนี่ย พ่ายแพ้ให้กับโครเอเชียไปสามประตูต่อหนึ่งผมคิดว่าเป็นการพ่ายแพ้ในสกอร์ที่ไม่สูงเลย ถือว่าเรายอดเยี่ยมมากนะ มันมันเปรียบเทียบไม่ได้นะโครเอเชียจะเปรียบเทียบกับทีมในย่านอาหรับไม่ได้เลยนะ ถ้าพูดถึงว่าถ้าวัดกันปอนต่อปอนแล้วเราใส่กันแมตช์ใหญ่ๆทัวร์นาเมนต์ใหญ่จริงๆอ่ะ อาหรับสู้ไม่ได้หรอกครับ ระดับโครเอเชียเนี่ยเขาชนกับเยอรมันครับชนกับอังกฤษครับ ระดับนั้นครับทีมชุดนี้ แน่นอนครับสูงกว่าจอร์เจียแน่นอนที่เราเคยไปแพ้พ่ายแพ้มาอย่างหลุดลุ่ยอ่ะ นะครับ สูสีครับ ยุโรปตะวันออกเนี่ยประมาทไม่ได้เลย แล้วเมื่อคืนนี้น้องๆเราทำหน้าที่ได้ยอดเยี่ยมมาก ตรงจุดนี้นะครับขอให้กำลังใจโค้ชนิชิกยะทำหน้าที่ต่อไปนะครับสำหรับรุ่น ยู ยี่สิบสาม ผมคิดว่านะผมอยากเห็นบรรยากาศแบบนี้นะอารมณ์นี้ในทีมไทยชุดใหญ่ของเรา การที่ชุดใหญ่ของเราเล่นในลักษณะ ที่ดูแล้วมันรู้สึกหายใจไม่ทั่วท้องนะคนชมอ่ะ ใจหายใจคว่ำไปด้วยเนี่ยเพราะผมคิดว่าระบบทีมตัวผู้เล่นมันไม่ลงตัวครับ ที่จริงเรามีนักเตะชั้นยอดอยู่เต็มทีมนะครับเรายังไม่สามารถจัดตัวลงไปโดยเฉพาะในตำแหน่งมิดฟิลด์ เพื่อจะให้ทีมมันเป็นทีมที่มี balance นะครับมีความสมดุล ทีมไม่สมดุลครับ ถ้าท่านบอกว่าหน้าเราไม่คมต้องไปหัดยิงใหม่นะอันนั้นตัดตอนพูดแล้วครับ ผมถามท่านจริงๆเถอะ ท่านไม่เคยเห็นแพทริกกุตับสันยิงเหรอ ท่านเคยเห็นสุพนัทเหมือนตายิงไหมครับ ที่ผ่านมาท่านท่านอย่าเป็นโรคความจำเสื่อมนะ ว่าสุพนัทยิงสวยแค่ไหนแพทริกยิงคมแค่ไหน สดสดร้อนๆแพทริกเพิ่งยิงมาในเกมที่แล้วครับคมไหมครับ นั่นคือสุดยอดครับเราเพิ่งชมกันมาเมื่อวานก่อนนี่เองนะ มาวันนี้เราจะไปว่าอย่าไปว่าน้องๆเขานะครับว่ายิงไม่ได้ยิงไม่ดีผมอธิบายในคลิปที่แล้วนะครับว่า ในเมื่อท่านถึงท่านจะเป็นนักมวยที่หมัดหนักขนาดไหน แต่ถ้าท่านยืน balance ไม่ดีนะท่านจะล้มท่านจะล้มเนี่ยท่านต่อยเขาไม่น็อกหรอกครับ นี่คือ main เลยนะที่ผมบอกว่า โครงสร้างหลักหรือกระดูกสันหลังของเราคือแดนมิดฟิลด์และตัวสนับสนุนเกมรุกของเราไม่สมบูรณ์ครับ ผมต้องบอกว่าต้องมีกันธนวัฒน์มีเบนเดวิด เข้ามาตรงนั้นนะครับถ้าเราขาด วิลเลียมไวเดเชอร์นะเราต้องเติมมาด้วยเอราวันกาดิเย่เอราวันกาดิเย่เล่นกลางก็ได้ครับเล่นปีกซ้ายปีกขวาได้หมดเขาเล่นได้สองเท้าครับ จุดนี้แหละครับมันจะเสริมทำให้สุพนัทเหมือนตานี่องค์ลงแน่นอน ถ้ามีรุ่นเดียวกันเข้ามาแบบนี้เซนส์ฟุตบอลทันกันแบบนี้เนี่ยโอ้โหครับเขาไปถึงดาวอังคารแล้วครับเด็กรุ่นเนี้ย นู่นเข้าไปกับอีลอนมัสก์แล้วครับ เขาไม่ใช่เด็กรุ่นเก่าครับ เซนส์บอลเขาไปถึงระดับยุโรปแล้วเด็กๆพวกนี้นะครับ และมันจะรองรับพี่เจอย่างยิ่งเลยเพราะพี่เจเขาคลาสบอลระดับเอเชียแล้ว แต่มันดู กระกุกกักกักนะมันดูติดติดขัดขัดมันไปไม่ได้แล้วมันเหนื่อยครับมันแบกครับ ดังนั้นมันถึงเล่นไม่ได้เหมือนยูยี่สิบสามไง แต่ยูยี่สิบสามเนี่ย เขาวิ่งโฉบตลอดเขาเล่นตลอดเขาบุกตลอดเขาเล่นบทขยี้ทุกตัวเขาเล่นเหมือนที่ผมบอกเหมือนโคลนนิ่งมาเนี่ยแต่ละตัวโคลนนิ่งตัวเดียวกันเลยคือวิ่ง press สู้อาจจะมีกำลังตกเล็กน้อยในช่วง นะในในในช่วงครึ่งหลังนะปลายเกมอ่ะผมไม่ตำหนิน้องๆเลยเพราะว่าเพิ่งมารวมตัวกันได้ไม่กี่วันเนี่ย ถ้าเขาบำรุงทางด้าน นะครับฟิตเนสบำรุงทางด้านอาหารโภชนาการอีกผมบอกไว้เลยว่าสุดยอด สุดยอดแน่ๆครับยูยี่สิบสามชุดนี้นะถ้าดันขึ้นมาแล้วเปลี่ยนเปลี่ยนระบบนิดหน่อยนะครับ คือพูดง่ายๆผมอยากให้ ถ้าเป็นไปได้นะ ผมอยากให้เปลี่ยนแผงกลางทั้งหมดเลย นะครับ เปลี่ยนโครงสร้างเลย แล้วอิชิจะทำหน้าที่ลงแท็กติกได้มันกว่านี้เยอะ และเราจะได้ผลสกอร์ได้ดีกว่านี้เยอะ แต่ที่ผ่านมาเนี่ยการเปลี่ยนตัวทุกครั้งในนาทีที่เจ็ดสิบคือการเปลี่ยนตัวลงไปนะครับแล้วเอาตัวดีๆออกมาทั้งนั้นเลย และทำให้ทีมชาติไทยน่ะไม่เคยทำประตูได้เลยตั้งแต่นาทีที่เจ็ดสิบไปถึงนาทีเก้าสิบก็คือลงไปเล่นรอแพ้น่ะรอเขาโดนยิงอ่ะ จะเป็นสูตรนั้นตลอดเลย นะครับตรงนี้คือจุดบกพร่องนะครับจุดบกพร่องของเราและตอนนี้นะครับเดี๋ยวผมมาพูดเรื่อง ยู สิบเจ็ด ดีกว่านะครับ ยู สิบเจ็ด ของเรานะครับตอนนี้ได้เตรียมตัวออกเดินทางนะครับน่าจะออกเดินทางไปแล้วแหละ จากกาตาร์นะครับไปยังซาอุดิอาระเบีย ที่เมืองทาอิฟนะครับเพื่อจะร่วมการแข่งขันเตรียมตัวร่วมการแข่งขันนะในฟุตบอลแชมป์ชาติเอเชียรอบสุดท้ายนะเพื่อชิงตัวไปบอลโลก ซึ่งจะแข่งขันกันในแมตช์แรกของอีกไม่กี่วันนี้ครับวันที่สามของเมษายนที่จะถึงนี้นะครับเราเจอกับอุซเบกิสถานในแมตช์แรก แต่ก่อนนะครับที่จะลงสนามวันที่สามเนี่ยเราจะอุ่นเครื่องกับญี่ปุ่นก่อนนะ ถือว่าเป็นแมตช์ที่น่าดู และที่น่าประทับใจอย่างยิ่งนะครับ ทีมไทยชุด ยู สิบเจ็ด ของเราชุดนี้นะครับอุ่นเครื่องนัดล่าสุด สามารถนะครับเอาชนะทีมกาตาร์นะไปสองประตูต่อศูนย์ ถือว่านะครับเป็นการชำระแค้น <laughs> ให้ที่รุ่น ยู ยี่สิบสาม นะที่แพ้กาตาร์ไปนะครับในแมตช์ที่แล้วนะครับ ชุดเล็กเราครับเจ้าหนู ยู สิบเจ็ด ของเซอร์เด็ดเนี่ยชนะกาตาร์นะครับ ชนะเจ้าบ้านด้วยนะไปเก็บตัวกาตาร์ชนะกาตาร์ไปสองประตูต่อศูนย์ นี่ผมถือว่าเป็นเป็น ข่าวดีนะเป็นข่าวดีนิมิตหมายให้ดีก่อนจะแข่งแต่เจอญี่ปุ่นนะก็ต้องดูว่าจะเป็นอย่างไรบ้างซึ่ง ถ้าเราทำได้เสมอญี่ปุ่นได้ก็ถือว่าเยี่ยมแล้วครับ เราก็รอดูว่าจะเป็นอย่างไรบ้างแล้วก็ทางซินวาแม็กเซสนะครับก็จะเดินทางมาร่วมกับทีม นะครับที่ซาอุดิอาระเบียที่เมืองไทยิฟนะครับซึ่งเป็นเมืองที่สูงกว่าระดับน้ำทะเลถึง หนึ่งพันเก้าร้อย เมตร ตอนนี้นักเตะเราก็ยังสวมหน้ากากอยู่ตลอดเวลาครับเมื่อไปถึงไทยิฟแล้วก็คงถอดหน้ากากครับเล่นในสภาพที่ออกซิเจนไม่เต็มร้อยเลยครับเพราะว่าอยู่สูงถึงสองกิโลนะ ก็ขอให้กำลังใจนะครับนักเตะทีมไทยชุด ยู สิบเจ็ด เดี๋ยวนะครับคลิปเย็นนี้นะครับผมจะมาวิเคราะห์เรื่อง ยู สิบเจ็ด เพราะว่าตอนนี้เรากำลังจะไปสู่ทัวร์นาเมนต์นะครับการแข่งขันชิงแชมป์แห่งชาติเอเชีย รุ่น ยู สิบเจ็ด ที่กำลังจะเกิดขึ้นนะเหลือเวลาอีกไม่กี่วันนะครับวันที่สามก็จะลงสนามแล้วร่วมส่งกำลังใจให้น้อง ยู สิบเจ็ด ร่วมกันนะครับ ชุดของเซอร์เด็ดทีมนี้นะครับมีโอกาสที่จะชิงตัวไปบอลโลกสูงมากครับ
คือเจ้าหนูยูสิบเจ็ดเขาจะจะเอ็ดเขาจัดให้มีดีที่หัวใจ ความหวังใหม่ฟุตบอลไทยอนาคตจะสิวิไลกว่าที่ผ่านมา เข้ามาแล้ว มาแล้วเข้ามาแล้วบอกกันในเราในที่ประดาลาสวัสดิ์วันดาซิลวาแบงเซสเดนพลบุพานักสู้แรงศรัทธาฟุตบอลไทย คือเจ้าหนู U สิบเจ็ด เขาจัดจะเด็ดเขาจัดหา ดี เอ็น เอ ฟุตบอลไทยที่ยิ่งใหญ่แต่เก่าก่อนมา จุดเริ่มต้นแห่งปรัชญาฟุตบอลไทย ฟุตบอลไทย That's the kid. U seventeen, the coach will be great, he arranged it. Good at heart, you hope Thai football. The future will be more civilized than before. That's the kid. U seventeen, the coach will be great, he arranged it. Thai football D N A, which was great in the past. The beginning of the philosophy, Thai football. ขวัญใจแฟนบอลไทยยุคใหม่ หัวใจใหญ่กว่าตับ U สิบเจ็ด Thailand มาสิแฟนแฟนมารองรับ support น้องเล็ก ผู้มีหัวใจใหญ่กว่าตับ หัวเชื้อแห่งต้นตำรับฟุตบอลไทยเจ้าหนู U สิบเจ็ด โค้ชจะเด็ดเขาจัดให้มีดีที่หัวใจ ความหวังใหม่ ฟุตบอลไทย อนาคตจะศิวิไลกว่าที่ผ่านมา เจ้าหนู U สิบเจ็ด โค้ชจะเด็ดเขาจัดหา ดี เอ็น เอ ฟุตบอลไทยที่ยิ่งใหญ่แต่เก่าก่อนมา จุดเริ่มต้นแห่งปรัชญาฟุตบอลไทย ฟุตบอลไทย That's the kid. U seventeen, the coach will be great, he arranged it. Good at heart, you hope Thai football. The future will be more civilized than before. That's the kid. U seventeen, the coach will be great, he arranged it. Thai football D N A, which was great in the past. The beginning of the philosophy, Thai football. ขวัญใจ ขวัญใจแฟนบอลไทยยุคใหม่ หัวใจใหญ่กว่าตับ U สิบเจ็ด Thailand มาสิแฟนแฟนมารองรับ support น้องเล็ก ผู้มีหัวใจใหญ่กว่าตับ หัวเชื้อแห่งต้นตำรับฟุตบอลไทย